อันนี้นะครับตะกรุดดอกนี้นะครับ จะมองเห็นลักแดงจีนนะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ นะครับ นะครับ จะเห็นว่าลักแดงเลยนะครับ แล้วก็หัวท้ายนะครับ จะเป็น หัวท้ายอันนี้จะ โอเคครับ สมบูรณ์นะครับ แต่ด้านนี้นะครับก็จะเป็นจะเห็นไม้นะครับ ไม่ลวกนะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ เอ่อเท่าที่ดูด้านนี้นะครับ จะเป็นลักษณะตันนะครับ นะครับ เป็นลักษณะตันก็คือเป็น ในส่วนของข้อข้อไม่ลวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้านนี้จะไม่มีการอุดนะครับ ก็จะมีการอุดรังหมาล่าในเฉพาะด้านนี้ด้านเดียวนะครับ นะครับ ดอกนี้ก็ความยาวสองนิ้วครึ่งฮะ แล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณเกือบเกือบนิ้วนะครับ หย่อนนิ้วไปประมาณหัว